สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะวันนี้รายการชีวิตไม่สิ้นหวังก็เช่นเดียวกับคนไทยคนอื่นๆทั้งภาครัฐและภาคเอกชนเหมือนกันนะคะที่ว่า เราห่วงใยพี่น้องคนไทยค่ะที่ประสบภัยน้ำท่วมก็จึงได้มาที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยซึ่งตามปกติแล้วสถานที่นี้เป็นสถานที่ให้ความรู้ซึ่งเน้นหนักไปที่พระสงฆ์นะคะแล้วก็กำลังขยายเพื่อที่จะเป็นการให้ความรู้ในระดับนานาชาติด้วยแต่ว่าในวันนี้สถานที่แห่งนี้โดยพระสงฆ์ร่วมแรงร่วมใจกันและภายใต้น้ำพระทัยนะคะจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้จัดให้ที่แห่งนี้เป็นที่พักพิงชั่วคราวสำหรับพี่น้องคนไทยที่ประสบภัยน้ำท่วม เราจะเห็นภาพบรรยากาศที่ทำให้เราชื่นใจนะคะว่าในยามที่มีน้ำท่วมน้ำใจยังอยู่ไม่หายไปไหนเป็นการผนึกกำลังกันร่วมใจกันสู้ภัยน้ำท่วมค่ะ
ตามหลักของพระศาสนาเวลาที่มีปัญหามีความทุกข์ยากเราก็ต้องแสดงน้ำใจ พระพุทธเจ้าเองกว่าจะเทศให้ชาวบ้านฟังก็ต้องให้เขาท้องอิ่มก่อน เพราะถือว่าชีคัจฉาปรมาโรคาความหิวเป็นโรคอย่างยิ่งฉะนั้นจะเทศโดยที่ท้องหิวคงไม่ได้จึง ร่วมกับนโยบายของมหาวิทยาลัยพร้อมทั้งมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีการประสานงานของมูลนิธิชัยพัฒนาก็ทำให้เกิดศูนย์นี้ขึ้นแล้วก็มี ชาวบ้านที่ประสบความเดือดร้อนนี่มาพักพิงอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก ตั้งแต่มหาวิทยาลัยมาตั้งอยู่นี้ไม่เคยมีน้ำมากขนาดนี้
อ๋อค่ะปีที่ว่าเคยท่วมนี่ท่วมระดับไหนอย่างไรคะท่านคะ
ก็ท่วม ในบริเวณที่ต่ำกว่าถนนพหลโยธินเพราะว่าตรงนี้อยู่หน้า พหลพหลติดกับถนนพหลโยธินกิโลเมตรที่ห้าสิบห้า
ค่ะ
เวลาสร้างมหาวิทยาลัยเราก็เอาจุดอ้างอิงคือถนนพหลโยธิน
ค่ะ
ต้องท่วมถนนถึงจะท่วมมหาวิทยาลัยแต่ว่าตั้งแต่สร้างมาก็ยังไม่เคยท่วมถนนพหลโยธินปรากฏว่าทั้งพหลโยธินทั้งถนนสายเอเชียปีนี้ท่วมหมด
ค่ะ
ปีก่อนๆนี้ไม่เคยท่วมถึงขนาดนี้อย่างมากก็อุโบสถกลางน้ำก็ปริ่มๆ
ค่ะ
ตอนนี้ชั้นล่างของเราน้ำก็เข้าไปเรียบร้อยซึ่งถือว่า มีเป็นปีที่น้ำมากเป็นประวัติศาสตร์เป็นเป็นข้อพิเศษที่แม้จะป้องกันอย่างไรน้ำก็มาทุกทิศทุกทาง
อ๋อค่ะ
ฉะนั้นก็ อย่างไรก็ดีเรามีอาคารสูงนะตอนนี้อาคารที่ รองรับคนจำนวนมากเนี่ยน้ำก็เข้ามาปริ่มๆซึ่งสามารถจะใช้กระสอบทรายกั้น คนก็สามารถ สามารถอยู่ตรงนี้ได้อย่างสะดวกสบายเพราะว่ามีอาคารแล้วก็ปัจจุบันนี้สิ่งที่เป็นห่วงก็คือไฟฟ้า
ค่ะ
เพราะว่าต้องตัดกระแสไฟขณะนี้มูลนิธิชัยพัฒนาได้ประสานงานให้มีให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนำเครื่องผลิตกระแสไฟฟ้าห้าสิบกิโลวัตต์
ค่ะ
มาตั้งณบริเวณมหาวิทยาลัยก็สามารถจ่ายกระแสไฟเป็นแสงสว่างเป็นพัดลมแล้วก็ ปั่นเรียกว่าทำปั๊มน้ำเนี่ยมอเตอร์น้ำเนี่ย
ค่ะ
ให้น้ำขึ้นไปอยู่บนบนถังที่หลังคาสามารถจะแจกจ่ายน้ำถ้ามาถึงขั้นนี้ก็ถือว่าการประสานงานของมูลนิธิชัยพัฒนาเนี่ย เข้มแข็งแล้วก็ทำให้การดำเนินงานเนี่ยเป็นไปได้โดยราบรื่นแล้วล่ะ
ใจ อย่าได้ไว้วัน สักวัน ฟ้าจะต้องเปลี่ยนสี ชีวิต คงไม่ร้ายกว่านี้ ต้องมีวันพรุ่งนี้
ในช่วงนี้เนี่ยท่านที่ได้รับข่าวต่างๆก็แสดงความจำนงความประสงค์ที่จะมาสนับสนุน
ค่ะ
แต่เนื่องจากว่าผู้ที่แสดงความจำนงนี้มีจำนวนมาก จึงได้จึงทางฝ่ายมหาวิทยาลัยนี้ก็ขอให้ประสานกับมูลนิธิชัยพัฒนา
ค่ะ
เพื่อไม่ให้การช่วยเหลือนี้ซ้ำซ้อนซึ่งตอนนี้ ถ้าติดต่อมาที่ทางมหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยก็มอบก็ส่งต่อไปให้ทางมูลนิธิชัยพัฒนาเนี่ย ได้พิจารณาดูว่าจะช่วยตรงไหนอย่างไร หรือจะเป็นการช่วยโดยตรงมาที่มหาวิทยาลัยในส่วนที่เกี่ยวกับพระสงฆ์ที่มาเป็นเจ้าหน้าที่ตรงนี้ก็ได้
ค่ะ
แต่ทั้งหมดก็จะเป็นการประสานงานกับมูลนิธิชัยพัฒนา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงมีพระราชดำริว่า น่าจะนิมนต์พระสงฆ์ในเขตนี้ซึ่ง เดือดร้อนในเขตอุทกภัยอยุธยาเป็นต้นเนี่ย ได้ย้ายจากศาลาที่ท่านพักอยู่ในศาลาวัดเนี่ยนะมาอยู่รวมกันที่นี่เพราะสะดวกในการอุปถัมภ์ ซึ่งคิดว่าหลังจากออกพรรษาเนี่ยเมื่อออกพรรษาแล้วเนี่ยเราก็จะ แจ้งไปยังวัดต่างๆหรือวัดไหนที่ประสงค์จะมาอยู่ที่นี่ก็จะให้ทางเรือหรือทางรถเนี่ยไปรับถึงที่แล้วก็มาพำนักอยู่ที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเพื่อถวายความอุปถัมภ์รวมกันเป็นที่เดียว ภัยที่เกิดขึ้นอย่างนี้ บางทีก็มาโดยไม่ทันตั้งตัว ฉะนั้น เมื่อไม่ทันตั้งตัวก็อาจจะเสียกำลังใจเสียขวัญ ก็ขอให้ตั้งสติให้ได้ว่าเสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจหมดอะไรก็หมดไปแต่อย่าหมดหวัง และ ตามหลักของคนที่ประสบปัญหาเหมือนกับช้างตกหล่ม ยิ่งดิ้นยิ่งจม เราอยู่กับบ้านห่วงสมบัติบางทีมันยิ่งเกิดปัญหา ถ้ามีที่พักพิงต้องทำแบบช้างตกหล่มก็คือหนึ่งประคองตัวเองอย่าให้จมเร็วก็เอางวงจับต้นไม้อะไรข้างๆประคองตัวเองไว้เขาเรียกจำกัดความสูญเสีย ข้อที่สองก็ ช้างก็จะร้องดังๆให้ควานช่วยควานก็จะเอาช้างเชือกอื่นมาเอาเชือกผูกช้างที่ตกหล่มลากขึ้นมา ก็เหมือนกับพวกเราที่ประสบอุทกภัยเนี่ยบางทีมันช่วยตัวเองไม่ได้มันเหมือนช้างตกหล่ม คนไทยมีน้ำใจ ให้เขารู้ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนพระสงฆ์แม้ รวมถึง ในสถาบันพระมหากษัตริย์ที่มีพระมหากรุณาธิคุณ กว้างใหญ่ไพศาลมาแต่ต้นเนี่ย เมื่อทราบปัญหาเหล่านี้ทุกฝ่ายก็จะมาช่วยกันและการช่วยเหลือนี้ก็จะทำให้เราประคับประคองตัวเองตั้งตั้งตัวเองได้จำกัดความสูญเสียแล้วตั้งสติสติมาปัญญาเกิดสติเตลิดเพราะเกิดปัญหาคนไทยตั้งสติแล้วก็เอาน้ำใจเนี่ยสู้กับน้ำท่วม ถ้าน้ำใจของคนไทยเนี่ยรวมกันมากๆขึ้น น้ำท่วมก็เป็นปัญหาที่เราแก้ได้
เหตุผลที่เป็นอย่างนี้ บอกใจ
เหตุการณ์น้ำท่วมครั้งนี้ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนเป็นจำนวนมาก ทั้งขาดที่พักอาศัย ขาดอาหาร ห้องน้ำ บางคนต้องสิ้นเนื้อประดาตัว เพราะไม่สามารถเอาทรัพย์สินออกมาจากบ้านได้เลย แต่ภายใต้ความเดือดร้อนนั้น เราได้เห็นความเอื้ออาทร ได้เห็นน้ำใจของคนไทยที่ไม่ทอดทิ้งกันในยามทุกข์ยาก ณ เวลานี้ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ประสบอุทกภัยทุกคนค่ะ
ท่านผู้ชมที่เคารพคะรายการชีวิตไม่สิ้นหวังวันนี้อาจจะบอกว่าเป็นภาคพิเศษก็ได้นะคะเพราะว่าเป็นภาคที่ได้ลุยน้ำเกือบตลอดทั้งรายการแต่อย่างไรก็ตามในความลำบากลำบนนั้นเราก็ได้พบว่าถ้าเราเข้าใจธรรมะแล้วมีประโยชน์ในทุกที่อย่างกับวันนี้นะคะท่านเจ้าคุณอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยได้บอกกับเรานะคะว่าให้ทำตัวเหมือนช้างตกหล่มอย่าไปตกอกตกใจจนทำอะไรไม่ได้ตั้งสติแล้วช้างช่วยช้างกันเองเช่นเดียวกันนะคะคนไทยเราจะจับมือกันช่วยกันจนกว่าชีวิตของเรานั้นมีความหวังนะคะต้องพ้นจากความทุกข์พวกนี้ไปได้แน่นอนค่ะวันนี้เราก็ลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะคะติดตามรับชมรายการได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ